โย สวัสดีครับ เรามาเจอกันอีกแล้ว คลิปนี้เราก็จะมาต่อเนื่องเรื่องไร้สาระของเรา จะเอาหูด้านซ้ายและหูด้านขวา รวมเป็นหนึ่งเดียว เห็นไหม ขี้หูเป็นลักษณะขี้ผึ้ง ตามที่ลูกค้าบอกเป๊ะ ถ้าตอนนี้กำลังจะเข้าสู่หน้าร้อน พอหน้าร้อนปุ๊บก็จะเป็นแห้งๆขุยๆว่ะ ลูกค้าบอก เดี๋ยวเรามาดูกันไว้ ตอนนี้ก็จะจำคลิปนี้ไว้ แต่ข้างในอ่ะเริ่มมีอาการที่เป็นผงแล้วนะครับ แต่บริเวณตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้คือขี้ผึ้งทั้งนั้น ดูเห็นไหม อืม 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 โอ้เดี๋ยวก่อน มีปัญหาเรื่องไฟ โอเค เศษผม โอเค อืม อืมอืมอืม อืมอืม อืมอืม อืม ตอนนี้ผมก็ได้แต่ขูดรอบนอกอยู่นะครับ ตอนนี้ไปถึงด้านในตรงกลางแล้ว ระยะที่ดึง ผมก็จะดึงแค่ประมาณหนึ่งเซน ไม่เกิน เมื่อวนถึงข้างในเสร็จดูว่าไม่มีขี้หูมีแต่ผงๆนิดๆหน่อยๆ ผมก็จะขยับไปที่ด้านในแก้วหู ตอนนี้ห่างจากแก้วหูแค่สองมิล ถ้า เอฟ ซี มานอนให้ผมแคะเอง เอฟ ซี ก็จะรู้สึกถึงความ เสียวว่ามันจะโดนแก้วหูกูไหม ไม่ต้องกลัวครับ ถึงโดนแก้วหูก็ไม่เจ็บ หมายถึงผมเนี่ยไม่เจ็บ ลูกค้าเจ็บ <laughs> ฮ่าฮ่า มุก มุกตลกอีกแล้ว มุกไม่หาพา ลูกค้าไม่ขำ เดเดเด ใช่ไหม ตอนนี้เราก็จะทำการล้าง แช่แดงจะได้ไม่ต้องถามกัน เมื่อไหร่เจ้าเนี้ยมันจะให้เงินค่าโฆษณาเราวะเนี่ย สงสัยมากเลยอะ คบไม่ได้แล้วเนี่ย อัดเข้าไปเลย ตอนนี้ก็มาถึงตอนที่ลูกค้ากลุ่มหนึ่งชอบ ชอบตอนเกาๆใส่น้ำยาอย่างเงี้ยแล้วก็เกา ความรู้สึกตอนที่เกาธรรมดากับใส่น้ำยาแล้วเกาในคนละแบบนะครับ ซึ่งผมเคยฟังลูกค้าพูดผมก็ไม่เข้าใจว่าเขาคิดยังไง เพราะว่าพอโดนไอ้เครื่องมือเนี่ยมันจะเป็นเสียงทึบๆ แต่พอโดนสำลีมันก็จะเป็นเสียงอีกแบบหนึ่ง ความรู้สึกที่เพลิดเพลินที่เกิดจากการที่เราเอา เครื่องมือไปสัมผัสผิว รอบผนังของหูเนี่ยอย่างแผ่วเบาเนี่ย โดยใช้แค่น้ำหนักของเครื่องมือเนี่ย มันทำให้เพลินได้เลยนะครับ เหมือนกับการนวดเนื้อนวดตัว อืม ใกล้แก้วหูก็จะเสียวมาก อืม อืม มาดูกันมาดูกัน ตอนนี้เราก็จะใช้สำลี นี่ เคล็ดลับของผมอีกอย่างหนึ่งคือสำลีผมเป็นแบบนี้ สำลีของผมเนี่ย มันเป็นสำลีแท้ๆเลยนะครับ เป็นสำลีที่เกิดจากผ้าฝ้ายร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นสำลีที่เขาใช้ สำหรับเป็นก้อนเป็นก้อนที่ใช้กับครีมล้างหน้าผู้หญิงอะครับ ถ้าใช้สำลีแบบเนี้ย โดนแก้วหูมันก็จะไม่กระทบอะไรมากครับมันนุ่ม แล้วมันไม่มีความหยาบ สำลีผมเนี่ยจะนุ่มกว่าของสำลีที่เขาใช้ตามร้านทั่วไป สำลีที่ร้านใช้ตามร้านทั่วไปมันเป็นก้อนๆนึกออกไหมมันเป็นไม่ใช่ก้อนเล็กๆนี้นะเป็นม้วนใหญ่ๆแล้วก็มันผสม มันไปผสมกับอีพวก เชือกเชือกเชือกไอ้เขาเรียกว่ามันมันไม่ใช่ผ้าฝ้ายอะ มันเหมือนสารใยสังเคราะห์ผสมรวมกันไงไม่รู้ แต่มันก็ซับเลือดได้นะ แต่พอจะเอาไอ้พวกนั้นอะมาทำเป็นที่ล้างหน้าหรือครีมล้างหน้าขัดหน้าเนี่ยไม่ได้หรอก ลองสังเกตไหมถ้าซื้อเป็นแผ่นนะที่เขาใช้ล้างหน้าอันนั้นก็ยิ่งนุ่มนุ่มเลยนะสำลีอ่ะ นั่นสิทำไมผมต้องทำเสียงสูงด้วยนุ่มนุ่ม <laughs> อ่า ตอนนี้ผมก็ ไล่ไปถึงข้างในแล้ว ผมถูถูถู ถูอย่างเงี้ยโคตรเพลินอ่ะคนถูก็เพลินคนถูกถูก็เพลิน อืม อ่า เห็นไหมมันเป็นสีเหลืองๆ ตอนนี้เราจะทำความสะอาดตรงแก้วหูนะครับก็เลยเอาไปชุบน้ำกัน แล้วก็นวดเบาๆสลับกับการถู ตอนนี้นวดไปถึงบริเวณแก้วหูแล้ว ปรับมุมด้วย ปรับมุมก็ใช้วิธีนี้นะครับบิดเครื่องมือ ไอ้ตรงที่เห็นอยู่เนี่ย ผมเนี่ยเห็นถึงแก้วหูนะครับแต่ว่าในมุมกล้องเนี่ยถ้าผมเอามาดันให้เห็นถึงแก้วหูเนี่ยมันทำไม่ได้เพราะว่ามันจะติดมือผม งั้นผมเห็นคนเดียวก็พอละคนอื่นไม่ต้องเห็น ตอนนี้มีบางส่วนที่ยังเป็น มองเห็นเป็นขี้หูอยู่ มันไม่หลุดออกมาเราจะใช้วิธีนี้ครับ โยออกมาแล้วนิดเดียว โล่งไหม เห็นไหม ทั้งทั้งที่มันนิดเดียวแต่ไม่รู้มันโล่งได้ไงผมก็ไม่เข้าใจอ่ะมันเป็นขี้หูครับแค่มันเกาะมันไม่ได้เกาะเยอะนะครับมันเกาะนิดเดียวอ่ะแต่พอออกได้เนี่ยคนที่จะรู้สึกจริงๆก็คือคนที่ถูกเอาออกอ่ะ มันเจ๋งมากเลยอ่ะ สี่ ตอนนี้เราก็จะถู สลับกับหมุนพอหมุนนี่ผมก็จะหมุนไปถึงแก้วหูนะครับแต่เวลาถูนี่ผมถูแค่ ตั้งแต่รอบนอกไปถึงตรง ครึ่งตรงกลางนะครับครึ่งหู ไม่ได้ถูเยอะ แล้วก็ต้องระวังนะครับถ้าปลายมันมันมันเปียกน้ำอย่างเงี้ยมันจะหนักแล้วถ้าอัดไปที่แก้วหูเจ็บได้นะ เพราะว่าเพราะว่ามันมีน้ำแล้วไงมันเลยหนัก เดเดเด เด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  ดูกันดูกัน มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งบอกว่าตอนปั่นแก้วหูปั่นนานๆหน่อยได้ไหม จัดไปนานยังไงก็ได้ไม่เกินหนึ่งนาทีอะครับ ดูปลายแหลมเสียม ด้วยสำลีที่ใช้ล้างหน้า สำลีที่ใช้กับครีมล้างหน้าตอนล้างเครื่องสำอางนะครับ จะได้นุ่มๆ ปลายสำลีก็ต้องแหลมและเสี้ยว ก็จะนุ่ม หมุนทวนเข็มนาฬิกา เพราะว่าผมถนัดทางนี้ ตอนหมุนก็ใช้นิ้วโป้งนิ้วชี้จับที่ปลาย ใช้นิ้วนางประคอง นิ้วกลางจะเป็นตัวสลับหมุนไปพร้อมกับนิ้วชี้ครับ ใช่ อืม บิดทุกมุม บิดทุกมุม ดูสิ เห็นไหมดู ดูตรงปลายยังมี ยังมีเศษไอ้ ไอ้ ไอ้เหลืองๆเนี่ยก็คือ อันนี้คือขี้ ขี้หูที่เป็น อ่า ไขมันนะครับ อันนี้ผมจะลองไปขูดดูซิว่ามันมีเหรอ มันถึงมีอยู่ตรงนั้น โอ้ ใกล้เคียงกันครับ ใช่ไหม ใช่จริงๆด้วย อืม โอ้แม่ ตอนนี้คุณลูกค้ารู้สึกเลยใช่ไหมครับว่ามันเสียงดังมาก
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วมันแน่นมากถูกป่ะ
แน่น
นั่นไง ทั้งๆที่ตอนแรกเราก็คิดว่าเราออกหมดแล้ว แต่พอมันโดนไอ้น้ำยาเนี่ยมันก็ฟูขึ้นมาครับ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดู นี่ไงที่มันติดอยู่ในแก้วหูอะ เนี่ยแค่เนี้ย
ครับ
รู้สึกไง สนั่น
กึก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 
อืม เห็นไหม อ่า ตอนนี้เราก็ทำให้ ตอนนี้ลูกค้าก็ถึงสวรรค์ไปแล้ว ก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งของการที่คนถูกแคะหูนะครับ เมื่อขี้หูที่เรามันกดทับอยู่ในผนังหูเนี่ย ผมไม่รู้ว่ามันจะสร้างความรำคาญแค่ไหนนะ แต่ตอนที่เราสามารถงัดมันแล้วออกมาได้เนี่ย คุณลูกค้าเนี่ยก็จะรู้สึกเลยว่าเบาสบาย ซึ่งไอ้ความรู้สึกตรงนี้บอกตรงๆผมไม่เคยมีอ่ะ เดี๋ยวถามลูกค้าดีกว่า เธอ มันเบาสบายยังไงเนี่ย
มันเหมือนไม่มีอะไรมาหน่วงอะ
เหรอ
ครับ
มันหน่วงหูได้ด้วยเหรอ แล้วมันจะมีผลกับที่เราระคายคอหรือว่ารำคาญคึกคักคึกคักตอนนอนไหม
อืมอันนี้ไม่อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ
บางคนเป็น เหรอ อืม แต่ตอนที่ช่วงเอาออกนี่รู้สึกได้เลยใช่ไหม
ใช่
แล้วพอตอนที่ไอ้ปลายสำลีกระทบแก้วหูเนี่ยรู้สึกไง
รู้สึกเสียวดี
อืม เห็นไหมครับ ปลายสำลีไม่มีน้ำแล้วก็ไม่มีสีเหลืองแล้ว เขาจะขออีกรอบหนึ่งแล้วเราก็จะไปดูหูข้างนู้นกัน ทำเหมือนเดิมเลยครับ พอยิ่งครั้งสุดท้ายนี่ผมก็จะทำแค่เรียวเล็กอย่างเดียว เพราะว่าจะเอาไปปั่นนิดเดียวเองอะไม่มีอะไร ปั่นให้มันนุ่มๆอย่างเดียวนะครับ ไปแล้ว โย่ไปข้างนู้นกันดีกว่า ไปข้างนู้น หมายความว่าไงข้างที่แคะแล้วก็ยังไม่ได้แคะมันต่างกันยังไง
มันข้างที่แคะแล้วมันโล่งๆรู้สึกโล่งๆเลย
อืม อืมอืมอืมใช่ไหม เออเออืมเราก็โอ้ขี้หูอยู่ตรงนี้เลยนะ อันนี้เสร็จผมเอาออกมาก่อน เห็นตรงนี้ไหม ตรงนี้ก็เป็นขี้หู อ๋อ อันนี้ไม่แฉะ อันนี้เป็นเริ่มเป็นไขมันให้เห็นละ อืม อันนี้เป็นแผ่นแบบสะเก็ดเงินนะครับ เนี่ย เนี่ย ดูเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม อืม เราก็ขัด ขัดขัดถูถูโบยรอบๆ ตอนนี้เราจะเอาตรงรอบๆก่อนนะครับ แล้วก็ถูขวางถูขึ้นถูลงถูให้มันสะอาดอย่างเดียว หน้าที่เรา โอ้ มีแฉะๆด้วย ผสมผสานปนเปกันไปหมดเลยครับ อืม อืม ตอนนี้ก็เริ่มเกาตรงช่วงกลางๆ ตอนนี้เริ่มจะลงน้ำหนักไปที่เครื่องมือแล้ว ใช้น้ำหนักของเครื่องมือ แล้วก็ขัดขัดขัด อืม โอ้ถึงแก้วหูอีกนิดนึง เอ๊ะเมื่อกี้ข้างโน้นก็ทำแบบนี้นะเหมือนไม่มีอ่ะ พอโดนอีน้ำยาละลายขี้หู มันก็ฟูขึ้นมาพองัดขึ้นมามันก็หลุดเลยว่ะโคตรเจ๋งอ่ะ อืม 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 ลองบอกความรู้สึกตอนที่เกาใกล้ๆแก้วหูเนี่ยเป็นไง
มัน เสียวๆโล่งๆ
ไม่รู้จะเสียวจะโล่งดี
มันเสียวแล้วมันก็โล่ง
ส่วนเขาอ่ะเฉยๆมากเพราะว่าเขารู้สึกได้ว่า อ๋อใช่เป็นเพราะว่า เขาอ่ะไม่ได้กลัวไงพอเขาไม่กลัวแล้วเขามีสมาธิแล้วเขาก็รู้ว่ามัน มันเพลินและอย่าง คืออย่างนี้นะครับไอ้ที่ผมกำลังจะบอกก็คือถ้าถ้าเราทำงานเนี่ยด้วยสมาธิกันจริงๆเนี่ยแล้วไม่ได้คิดเรื่องอื่น นอกจากคิดแต่เรื่องตัวงานอย่างเดียวนะ ผลของการทำงานเนี่ยมันจะแสดงออกมาเลยนะครับว่าทำให้เรามีความสุขไอ้สมาธิที่เกิดจากการทำงานเนี่ยทำให้เกิดความสุขได้นะครับ แม้ในในขณะที่ทำงานอยู่เนี่ยก็ยังทำให้เกิดความสุขได้ งั้นบางทีผมแค่ขี้หูลูกค้าไปผมยังง่วงนอนเองเลยอะ หรือว่าง่วงนอนเพราะแอร์เย็นเนี่ย อืม เพิ่งล้างแอร์มาวันที่สี่โล่งเลยโอ้ผมลืมไปมันเพื่อนผมที่ล้างแอร์มันบอกว่าให้ผมเนี่ย ทุกสองวันเนี่ยเอาไอ้ไอ้ไอ้กองกองอากาศมาฉีดน้ำแล้วก็ล้างโอ้ผมลืมอะ เพราะว่าปีหนึ่งผมล้างแอร์สี่ครั้งเลยนะครับที่อื่นเขาล้างกันสองครั้งแต่ผมล้างสี่ครั้งเพราะว่า ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าไม่ใช่หน้าหนาวเนี่ยเปิดมาเช้ามาปุ๊บเนี่ยผมก็จะ เริ่มเปิดแอร์ตั้งแต่แปดโมงเช้าเลยครับแล้วก็ไปปิดเอาอีกทีตอนทุ่มหนึ่ง แต่ถ้าเกิดไปดูบอลเนี่ยสี่โมงเย็นผมก็ปิดละเพราะว่าผมปิดร้าน โอ้ยโอ้ยแว่นเป็นฝ้า นี่เห็นไหม ขี้หูก็ออกมาเป็นสีเหลืองๆเลยนะครับ อืม ตรงนี้ ตรงนี้ ออก ออกมา โอ้ ออกมาแล้ว อืม อืม ตอนนี้เราก็จะใช้สำลี เป็นสำลีที่อ่อนนุ่ม สำลีที่ใช้กับการล้างเครื่องสำอางของผู้หญิงนะครับ จะนุ่มที่สุด ยิ่งที่มันเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมและเป็นฝอยๆเล็กๆนั่นน่ะยิ่งบางยิ่งนุ่มเลยครับ เพราะนี่คือสำลีที่เป็นคอตตอนร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ผมกำลังปั่นไปถึงไส้ในแล้วนะครับ ปลายสำลีไปโดนแก้วหูแล้ว แล้วผมก็นวด บิดมุม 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 ผมสลับกับการถู ถูไปที่ตรงรอบหูด้านนอกก่อน แล้วค่อยๆซามเข้าไปรอบหูด้านใน ส่วนนั้น ตอนนี้ผมเห็นแล้วยังมีขี้หูบางส่วนที่มันฟูขึ้นมาแล้ว นี่เห็นไหมเห็นไหม ขี้หูด้านในมันจะเป็นสีเหลืองๆอย่างเงี้ย แล้วข้างนอกเนี่ยที่ถูถูถูเห็นไหมอ่ะนี่ดู
ครับ
เนี่ยมันเป็นอานุภาพของน้ำยา ตอนนี้เราก็จะมาเขี่ยไอ้ส่วนที่มันเป็นขี้หูแล้วก็เอาออก เดี๋ยวออกมาเรียบร้อยแล้ว นี่เห็นไหมปลายนิดเดียวเอง <laughs> โอ้ นิดเดียวนี่ก็ไม่น่าเชื่อนะ จะทำให้จากอาการหนักหูเนี่ยเป็นโล่งแล้วเบาได้เนี่ย เดี๋ยวนะ ตัวเองเรียกอะไรวะ หน่วงใช่ไหม
ใช่
<laughs> มา ตอนนี้ผมก็จะทำการ ถูอีกสักรอบหนึ่งแล้วค่อยไปนวดด้านในนะครับ อืม อืม ถูถูถูสลับปั่นรอบนอกเข้าไปถึงตรงกลาง แล้วเราก็ถูถูถู ถูข้างบนลงข้างล่าง ถูซ้ายไปขวา ถูขวาไปซ้าย ตอนนี้ก็ปั่นนี่ไม่ถึงแก้วหูนะครับ แต่ว่ารอบๆแก้วหูแล้วพยายามบิดเครื่องมือเพื่อให้มันทั่ว โอ้ มีสีเหลืองออกมาจริง จากจุดที่ไม่ได้ไม่ได้สังเกต ต้องขอดูอีกรอบหนึ่งแล้วครับ เห็นละ เห็นแล้วก็ต้องลุย อืม อืม อืมไหนไหนไหน แล้วก็ต้องเอาออก โจ้ เป็นไงโล่งเลยไหม
โล่ง
จบ อืมอืมอืม ตอนนี้เราก็จะปั่น จะปั่นด้านในแล้ว จะซับน้ำออกแล้วก็ปั่นด้านใน อืม อืม โอ้โห คนรอนั่งหาวแทนเลยนะครับ อืม อันนี้ใกล้เคียงกับสปาหูของเวียดนามแล้ว สปาหูเวียดนามที่เขาใช้ขนกงขนไก่ขนนกอะไรนั่นน่ะ ถ้าไม่ทำความสะอาดให้ดีมันก็จะมีไร เหมือนไรไก่อะ เสร็จแล้ว ไอ้แบคทีเรียที่อยู่ในนั้นบางทีก็เป็นพิษนะครับและที่สำคัญถ้ามันมีความชื้นสูงเนี่ยมันก็จะทำให้เป็นเชื้อราและเชื้อราก็จะตกอยู่ในหู งั้นคนที่จะไปทำก็เตือนไว้นะครับว่าอย่าไปใช้ร่วมกับใครถึงจะใช้คนเดียวก็ต้องทำความสะอาดก่อนนะครับอย่างน้อยก็ต้องแช่แอลกอฮอล์แล้วก็เอาไปตากแดดให้มันแห้ง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยใช้สำลีพวกนี้ดีกว่าใช้ครั้งเดียวแล้วก็ทิ้งอะครับ ส่วนไอ้ตัวเครื่องมือเนี่ยผมก็จะแช่แอลกอฮอล์อยู่ตลอดนะครับ มีคนถามให้ทำวิธีทำความสะอาดแอลกอฮอล์ให้ดูผมก็งงเลยก็หาขวดเล็กมาขวดหนึ่งอะแล้วใส่แอลกอฮอล์ไปครึ่งหนึ่งแล้วก็แช่ เพราะผมก็ คือพอหัวหนึ่งเสร็จใช่ไหมผมก็เอาไปแช่พอเอาไปแช่เสร็จ พออีกหัวหนึ่งมาเมื่อเราก็จะทิ้งไอ้ที่แช่แล้วเราก็ใส่แอลกอฮอล์ใหม่เข้าไปอะครับ นึกออกใช่ไหมมันก็ ยังไงก็เชื้อก็ตายอะ แล้วแอลกอฮอล์แค่นี้มัน แพงไหมเออเดี๋ยวนี้แม่งแพงว่ะเมื่อก่อนนะถูก งงกับแม่งมากเลยตั้งแต่อีโควิดมาเนี่ยทุกอย่างแพงหมดไม่รู้จะกลับมาถูกกันอีกไหมเนี่ย เพราะว่าไอ้ ไอ้ที่แช่ของผมเนี่ยมันเป็นหลอดหลอดที่ ใครเคยย้อมผมเคยเห็นไหมหลอดเล็กๆที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางไม่ถึงสองเซนอ่ะ มันจะเป็นหลอดงั้นแล้วยาวๆมันก็เทน้ำยาไปครึ่งหนึ่งเอาเฉพาะช่วงที่มันจะเข้าไปอ่ะแล้วก็เช็ดเอา ตอนนี้ถึงแก้วหูแล้ว ปั่นด้วยความมัน เฮ้ยมีหาเสียงด้วยฮะ เข้าคูหาการะเบิด นั่น มีเลือกเบอร์สองด้วย เชียงรายมีสี่เบอร์นะเบอร์หนึ่งนายกเก่าเบอร์สองนี่กันอดีตนายกเก่าเก่า แล้วเบอร์สามตำรวจด็อกเตอร์อะไรก็ไม่รู้ ส่วนเบอร์สี่ ก็เป็นสุธาสินีคนสวย ใช่เขาสวยที่สุดแล้วคนเนี้ย ใช่ด้วยสวยแบบวัวตายควายล้มด้วยนะ เพราะมันต้องสวยที่สุดมันเป็นผู้หญิงคนเดียว
สามคนผู้ชาย
โอ้ยิงมุกนี่ฮากระจาย ใครชอบก็ช่วยกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดคอมเมนต์กดสั่นกระดิ่ง อ๋อมีเรื่องใดที่ผมสามารถทำได้แล้วก็ไม่ได้เปลืองเงินผมเกินไปผมก็จะกัดฟันซื้อนะครับ พอแต่ตอนนี้ผมไปกัดฟันซื้อไอ้เลนส์ตัวหนึ่งเข้ามาละเดี๋ยวจะลองดูว่าจะใช้เลนส์ตัวนั้นได้ไหมถ้าใช้ไม่ได้ก็ ผมก็จะใช้เลนส์ตัวนั้นไปถ่ายไอ้วิดีโอในสนามฟุตบอลเล่น ส่วนแค่หูก็คงต้องใช้กล้องตัวนี้กับเลนส์ตัวนี้ไปก่อน ใช่ทั้งกล้องทั้งเลนส์ตัวนี้ตอนที่ซื้อมาทีแรกก็เจ็ดหมื่น ตอนนี้ไปขายหมื่นหนึ่งยังไม่มีคนเอาอ่ะแต่ถ้าขายหมื่นหนึ่งไปผมก็นึกถึงโอ้ยเสียดายอ่ะ เอามาถ่ายวิดีโอนี้เล่นดีกว่า เดี๋ยวนะออกไหม โยออกมาแล้ว ลงเลยใช่ไหม
ขนลุกเลย
ใช่ไหม มันเป็นเศษนิดเดียวครับมันติดแก้วหูแล้วผมใช้สำลีมันไม่ออกไง ผมก็เลยเอาไอ้นี่ไปเขี่ยแทนซึบเรียบร้อยแต่เนี้ยจบอันนี้จบจริงๆโยเพลินโคลดบายเจอกันคลิปหน้า